บทสวดที่5บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสุตังเอกังสมย,ยังภะควาสกเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาเนมมหามหาวเนมหาตาพิขูสังเคนณะสัตทิงปัญจามาเตหิพิขูสเตหิสัสพเพหิวาอาะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตุหิ เทวตาเยภูเยนะสันนิปฏิตาโหติพระวันตังทัศนายภะพิขุสังคจกอัทโคจตุนังสุทธาวาสะสกายิกายังเทวานังเอตะทะหูสิอายังขูพระควาจกเกสุวิหารติกับปีละวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิขุสังเคนะสัทิปัญจะมัปัญจะมัตเตหิพิขุสเตหิสะเพหิวะอรหันเตหิ ถ้าสาเหตุจะโลกะทาตูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปฏิตาโหติปะกวันตังทัศนายะพิคูสังคจกยันนูนามายัมปีเยนะปะกวาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิต,ตวาภะควะโตสันติเกปันเจกะคาถาภาเสยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพะละวาปุริโสมะสัมมันชิตตังวาภาหังปาษาเลยะปะาษาลิตังวาภาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตะหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภะควันตังอภิอ,ภ,อ,ภ,อภิวาเทวตาเอกะมันตัง อัถังสูอเอกมันตังทิตาโขอเอกาเทวตาพระควตโตสันติเกอิมังคาถาังอภาสิมหาสมโยปวานนสมิงเทวากายาสมาคตาอาคาตามหอิมังธัมมสมยังทักีตาเยวะอัปปาราชิตะสังคันติอัตโคอัปปาราเทวตาพระควตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตะพิขโวสมาทาหัางสูจิตตังอัตโนออชุกกะมะกังสูสารสราีวเนตานิ ขะเหตวาอินลิยานิรักขันติปันทิตาติอ,อัทโขอปราเทวตาพระกวตโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีขังอินทขีลังโอหัจจะเมมะเม,ม,มชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอปราเทวตาพระวะโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิเยเกจิพุทธทางสรารนังคาตาเส คาตาเสนาเตคา,ามิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวากายังปาร,ปริปูเลสันติติอะโคพะควาพิขูอามันเตสิเยผูยเยนาพิขเวธทัะสะสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาหุนติ ตาถาคตังทัศนายะพิข ah ูส an ah ังคจจะเยปิเตพิขเวอหีสุงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระควันตานังเอตปะปะมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอหีสุงเสยาถาปิไมหังเอตาลหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติอนาตะฆะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระควันตานังเอตปะปะมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตา พาวิสันติเสยยะถาปิไมหังอเอตาลาหิอาจิกขิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิกิตตยิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิเทศิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิตังสุนาสุนาถาสาทุก,กังมานาสิกโลธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขพิกขูพระควโตปัจโจสสุงพระควาเอตะทะโวจะ สิโลกัมนุษสามิยะถะปุ่มมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคับพลังปัหิตาตาสมาหิตังปุถุสีหาวาสัลีนาโลมาหังสามพิสัมพุโนโอทาตามะนาสาสุทธาวิปัสัน,นะมะนาวิลาพินโยปัญจสเตยตาวาวเนกปิลาวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสนีละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขว เตจ่าอาตปามากะลุงสุตวาพุทธสาสาสนังเตสามปาตุละหูยานางอมนุสานอมนุสานาทสนังอเปเกตตะสาตามาทักขุงสหสังอัฏฐสตตลิงสตังเอกสหสาสานังอมนุสานะมาทสุงอเปเกนันตะทามัทักขุงที่สาสภะพุตาอหุงตันจ่าสพังอภิญญายาววะคิตวาจกคุมา ตโตอมันตายิสัทธาสาวเกศสาสเสนรเตเทวกายาพิกันตาตาเตวิชานาถาพิกาโวเยโวหังกิตตายิสามิคิราหิอนุปุพพโสส,สัตตะสหสาวยาขาภุมมากปิละวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตว,นะวันวาสาสันโตยัสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางชาสาหาสาเหวะ เฮมะวาตายะขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัตสิโนโมทามนาพิกามุงพิกขูนางสมิติงมะนางสาตาคีลาติสาหาสายะขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทามนาพิกามุงพิกขูนางสมิติงมะนางอิเจ อิเจเตโสราสาหัสายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสศาสิโนโมทมมนาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสศาสิโนโมทมมนาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางกุมพิโลราชาขหิโกเวปุลัสะนิเวสนังพินโยนางสตาสาหัสังยขานังปะยิลูปาสติ กุมพี่โลราชาคาิกโกสโสปาคาสม,มิติมวะนังปุริมันจะที่สังราชาที่ตาลทโถปาษาสติ คันทพานางอธิปติมหาราชายศัตสีโสปุตตาปิตาสาพาหะโวอินทามนามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัตสีโนโมทานาพิกามุงพิกขูนางสมิติงว่านางทักษินันจะที่สังราชาวิลุโหตับปสาสติกุมพันธานางอธิปติมหาราชายศัตสีโสปุตตาปิตาสาพาหะโวอินทามนามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสีโนโมทมานาพิกามุงพิกขูนางสมิติงว่านาง ปจิมันจะที่สังราชาวิรูปกโกภาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชายาสิโสปุตตาปิตาสะพระหโูอินทม,มานามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยาสิโนโมทาม,มานาอภิกรรมุมพี่ขูนางสมิติมมงมนางอุตตะลันจะที่สังราชากุเวโลตปาษาสติยักขานางอธิปติมหาราชายาสิโสปุตตาปิตาสะพระหโูอินทมานามหาพลา อิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสาสิโนโมทามานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวนางปุริมาทิสังทตาะโถทิคีเนทักคีเนนวิลุณหะโกปัชชิเมนาวิลูป,ปคโคกุเวโลอุตตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาจามันตาจัตุโลทิสาทันทันลมานอาอัถังสุวานีกัปีละวัถเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถา มายากุเตนตุเวเตนถุวิภูจะวิภูโตสหะจันทานโนกามาเศษโถจะกินนุคันทุนิคันทุจปะปนาโทโอปามโยจะเทวะสูโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันทพูนโรราชาชโนสะโพ อาคูปัญจสิขโขเจวาติมพโลสุริยาวัชาสาเอเตจันเยจรา,าชาโนคันทัพพาสหรา,าชุภิมูมานาอภิกามุมพิขูนางสมิติงวะนางอาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหาตัชากากัมพาลสตาราอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทัตลัตถาจาอาคูนาคายาสสิโนเอลาวันโนมหานาโโศปาคาสมิติงวะนาง เยนาคาราเชสหะสา,าสา,ารันติที่พาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวะมะนะมัชชาปตาจิตตาสุปันาอิติเตสะนามังอภยันตานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมามากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปันาสารณะมกากังสุพุทธังชิตาวาชิลาหาัตเถนะสมุทังอสุราชิตา คาตาโลวสัสวาสเสเตอิที่มันโตยะสสิโนกปิกาละกัญชามหาพิมาอะสุลาทา,ทานาเวขาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาลาโทนามูจีสหะสตันจะพรริพุตานางสัพเพเวโรจานามกาสันนาหิตวาพระลิงเสนางลางหุพัทปาข้ามุงสามารถโยธานิพัทพันเตพิขูนางสมิติงว่านาง อาโปจะเทวาปัตตีจะเตโชวาโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสาสหะเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนทัเสเตทัศทากายาสพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทามนาภิกามุมภิกขูนางสมิติงวะนางเวณทูจะเทวาสหะลีจะอาสมาจะทุเวยะมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรกคิตานักขตานิปุรกคิตาวาอาคูมันทาวาลาหากาวสุนางวส ว่าสัว,วเศสโถสักโกปาค้าปุรินทโททเสเตทัท,ท,ทากายาสพเพนานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันตวันโตยะสัตสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนางสม,มิติงวนางอทาคูสหภูเทวาชาลามาคิสิขาลิวะอริทากาจะโลชาจะอุม,มาปุภานิพาสีโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอ,นอนเนชากาสุเรยะลุจิลาอาคูอาคูวะ วาสาวะเนสีโนทัเสเต,เตทสทากายาสาเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วนาวันโตยาสัสีโนโมทามานาพิการมุงพิกุนางสมิติงมะนางสันมานามหาสมานามนุษสามน,ามนุสุตมาคิดทาปทูศิกาอาคูปอาคูปทูมโนศิกาอธา,าคูหาลโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสาสัสิโนทัศเสเตทัศธากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันนวันโตยสาสัตสิโนโมทามานาอภิการมุมพิขูนางสม,มิติงวนางสุกากาลุมหาอารุณาอาคูเวค้านาสาสหะโอทาตะไครหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสตามาตาหาละฆ่าชามิสกาจยสาสัตสิโน ฐะนะยังอาคาปชุนโนโยที่สาอภิวัสติทัศเตเตทัศทากายาสาเพานานัตตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวนันนวันโตยะสัสสิโนโมทามานาพิกามุงพิกูนางสมิติงวานางเคมิยาตุสิตายามากันทากาจายาสัสสิโนสัมพิตากาสากลามาเศถฐาโชตินามาจ่อาสามา นิมมาณลติโนอาคูอา,อาถาคูประลระนิม,มิตาทเสเตทศธากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสัสิโนโมทาัมานาพิกามุงพิสูนางสม,มิติงวะนงางสเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉงเยจันเยทะสะทิสาสาหาปะปวุฒะชาติมังขีลังโอคาตินะนมานาสวังทัคเขโมฆาตะลังนา สิตาติตังสุลาม,มาปรมตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโลติสโสจะโสปาคาสมิติงวานังสหัสสะสลัมมะโลกานางมหาลัมมะพิติทติอุปป,ปันโนชุติมันโตอภิกามายาสิโสทเศษฐิสราอาคูปันเจกะวะสวัตติโน เตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสลัมมะเกมาลักสณาอภิการมาปันสะกัดปันปัปัสสะกันหัสสะสมันมันที่ยังเอถาคันทะคันหะทะพันทะ พันธา,าลาเคนพันธะมัทุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุลจิตธาโกจีนางอิติตาธามหาเสโนกันหาเสนางอะอเปสยัยิปานานินาตระปานินาตระมหาจะสรางกัตาวานะเพละวังยถาปาวุสโกเมโคถานายันโตสวิชุโกตทาโสปจ,จุทาวติสังกุโทอสศายังวะวะเสตัน ตั้งจากสัพังอภิญญายะวาวกคิตวาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสนิระเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกาโวเตจะอาตับปามาก,กะลงสุสตตะวาสุพุทธสาสาสนังวิตะลาเคหิป,ปากามุงเนสังโลงมัมปิอิชชยุงสเพวิชิตะสังคางมาพระยาติตายศสัตสิโน โมทันติสหะภูเตหิสาวากาเตชะเนสุตาติ